ทัชโผล่เคลียร์ข่าวผัวมดดำ บุกเซอร์ไพรส์ต่อหน้าถึงขั้นเสียทรง ล่าสุด ทัชเล่าย้อนว่า ตั้งแต่มดดำเริ่มเข้าวงการ หุ่นเพรียวลมก็จะเรียกว่าเตยผอม กับหนุ่มศรรามเต๋า สมชาย และ จะแกล้งกันตลอด จับเข้าไปอยู่ในห้องมืด จับแก้ผ้า อะไรแบบนี้ เมื่อก่อนสนิทกันมาก จะเที่ยวด้วยกันตลอด เคยจะขับรถชนตายบนถนนด้วยกันอยู่แล้ว สังสรรค์มากไปหน่อยขับรถมากันสองคน เมาเกือบจะตกข้างทางตายทั้งสองคน รู้จักเต๋า พ่อสื่อแนะนำ ส่วนเรื่องถูกจับขังไว้ด้วยกัน ทัชบอกว่ารู้สึกจะเป็นโรงแรมหรืออะไร มดดำถึงกับโวยวายลั่น อย่าบอกเรื่องโรงแรม กรรชัยรีบบอกว่าแบบนี้เสียทรงมาก